สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเนี่ยจะพามาทำเมนูต้มจืดกระเพาะปลาน่องไก่ค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบกระเพาะปลานะคะ เบื่อเมนูเดิมๆนะคะ ก็ลองทำเมนูนี้ดูค่ะรับรองว่าทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยเข้ากันเป็นอย่างดีเลยละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูต้มจืดกระเพาะปลาน่องไก่นะคะ ก็จะมีกระเพาะปลาค่ะ ปีกบนไก่ ขิง แครอท ผักชี ต้นหอม เห็ดหอมค่ะ ซีอิ๊วขาว และพริกไทยค่ะ ส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนการเตรียมกระเพาะปลากันก่อนนะคะ เริ่มจากเราจะแช่กระเพาะปลาในน้ำค่ะ เพื่อให้เขานิ่ม ให้เขาดูดน้ำนะคะ แช่ไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปบีบน้ำออกค่ะ ค่ะ ระหว่างที่เรารอกระเพาะปลานะคะ อมน้ำแล้วก็นิ่มได้ที่นะคะ เราจะมาเตรียมในส่วนของผักที่จะใส่ในต้มจืดนะคะ เริ่มจากปอกเปลือกแครอทนะคะ แล้วก็ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ตามชอบเลย เพิ่มสีสันให้กับต้มจืดของเรานะคะ ใครจะใส่เป็นผักอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่ากัน ประมาณนี้นะคะ เอาแค่พอสวยงาม แล้วก็ซอยผักชีต้นหอมนะคะ เอาไว้สำหรับโรยหน้านะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ เราก็เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาค่ะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนการทำต้มจืดแล้วค่ะ เริ่มจากตั้งน้ำให้พอร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น่องไก่ลงไปเลยค่ะ นำด้วยแครอทนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลลงไปในต้มของเรานะคะ เพราะว่าเราจะเอาความหวานจาก ไก่นะคะ แล้วก็ ผัก แทน แล้วเราก็จะรอจนกระทั่ง ไก่สุกนะคะ แล้วก็น้ำซุปเดือดค่ะ ในระหว่างที่เดือดนะคะ ถ้ามีฟองของไขมันไก่นะคะ ลอยขึ้นมาเราก็ตักออกด้วยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะน้ำซุปก็เดือดแล้วก็เนื้อไก่เนี่ยสุกเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ เพิ่มความกลมกล่อมให้กับน้ำซุปของเรา แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ และก็พริกไทยค่ะ รอให้น้ำเดือดอีกรอบนึงนะคะ ค่ะพอน้ำเดือดอีกครั้งนะคะเราก็ใส่กระเพาะปลาที่เราต้มไว้ลงไปเลยค่ะ กดให้กระเพาะปลาโดนน้ำนะคะ ด้วยความที่กระเพาะปลาเนี่ยสุกมารอบนึงแล้วอาจจะไม่ใช้ใช้ระยะเวลาแค่แป๊บเดียวค่ะให้น้ำซึมเข้าไปในกระเพาะปลา พอน้ำเริ่มซึมเข้าไปในกระเพาะปลานะคะก็โรยผักชีต้นหอมค่ะ คนๆให้เข้ากันหน่อย โอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูต้มจืดกระเพาะปลาน่องไก่นะคะก็จะคล้ายๆกับพวกเมนูต้มซุปเยื่อไผ่อะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าลองเปลี่ยนมาใช้เป็นกระเพาะปลาดูค่ะรับรองได้ว่าอร่อยไม่แพ้กันแน่นอนค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะก็สามารถเข้าไปติดตามชมได้ทาง FoodTravel ดอท ที วี ค่ะสำหรับวันนี้นั่นไปก่อนสวัสดีค่ะ